สาวเหนือกินแซ่บ By เพียงออ
สวัสดีเจ้า สวัสดีป้อแม่ปี้น้องกู้ผู้กู้คนนะเจ้า วันนี้สาวเหนือกินแซ่บ By เพียงออมาแล้วเจ้า มาพร้อมกับตำหอยแครงนะเจ้า นี่เลย ไซส์บ่ใหญ่นะเจ้า ขนาดพอดีเนาะ ไซส์เนี้ยลำ ไซส์ใหญ่กว่านี้ บ่ค่อยลำเต้าใด เนื้อมันจะแน่นไปหน่อย ถ้าตำเอาไซส์เล็กๆ เนี่ยค่ะ เหมาะขนาด เจ้า ผักของเฮาวันนี้ก็มีตูน ถั่วพู ผักสลัด แตงกวา เรดิสนะเจ้า กิ๋นคู่กับนี่ กระเทียมโทน บ่ได้กิ๋นเมิน กระเทียมโทน โอเคเจ้า มาแซ่บๆ ตวยกั๋นเลยเจ้า แอบซดน้ำละ แซ่บขนาดเด้อ เดือด เม็ดกระถินนะเจ้า โรยเม็ดกระถินมา อวบๆ เลยเม็ดมัน สลัดครับ โอ้ โอ้ น้ำย้อยโซะๆ สำหรับเมนูตำหอยแครงวันนี้นะเจ้า ก็เผ็ดแล้วก็ลำขนาดเลยเจ้า แซ่บๆ ไปตวยกั๋นนะเจ้า ไปแล้วเจ้า ยังใดก็อย่าลืมช่วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อสาวเหนือกินแซ่บ By เพียงออ ทำคลิปต่อๆ ไปกำนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สาวเหนือกินแซ่บ By เพียงออ